เดินทางมาจังหวัดอยุธยานะครับอำเภอบางประหันครับ ด้านหลังก็คือสนามรักษาสกุลซุปเปอร์คอร์สนะครับ เป็นสนามใหม่ล่าสุดในจังหวัดอยุธยา สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านครับ พบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาซ้อมนอกสถานที่ครับ เดินทางมาจังหวัดอยุธยานะครับอำเภอบางประหันครับ ด้านหลังก็คือสนามรักษาสกุลซุปเปอร์คอร์สนะครับ เป็นสนามใหม่ล่าสุดในจังหวัดอยุธยา ซึ่งตอนแรกนะครับผมกล่าวว่าจะซ้อมอยู่แถวแถวบ้านนี่แหละเขตกรุงเทพแต่ว่าฝนมันตกหมดเลยนะครับ ก็เลย ได้รับการชวนจากน้องชินโจ แล้วก็มีทางใน Facebook นะครับลงว่ามีสนามเปิดใหม่ที่นี่นะครับ ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการ ก็อยู่ในเขตอยุธยานะครับ ก็เลยแวะมาทดสอบแล้วก็รีวิวให้ท่านผู้ชม FC ได้รับชมกันวันนี้นะครับ เป็นรูปแบบซุปเปอร์คอร์สสวยงามมาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ตามไปชมกันครับกับ Seven Online ครับ
สนามรักษาสกุลนะครับ ของท่าน อดีตสจ.ยงยุทธรักษาสกุล อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยาครับ กับคุณนัทลูกชายครับและหลาน4 ขวบครับ กำลังขับขี่ วันนี้ชินโจมอเตอร์คอร์สได้มาทำการ ฝึกซ้อม หมู่บ้านด้านหลังเนี่ยเป็นหมู่บ้านรักษาสกุลของ คุณนัทครับของพ่อท่านสจครับ พี่โบ๊ท Thanarat Penjan ครับ SEVENONE ONLINE ครับ ชุด ไซครับ วันนี้ก็มาพร้อมของฝากชินโจเสื้อ2ตัวครับ ขอบคุณพี่โบ๊ท Thanarat Penjan ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ แล้วเสียแทนจัดให้ก็กำลังเดินทางมาครับ ช่างเข้มจัดให้ก็กำลังเดินทาง วันนี้ต้องขอบคุณพี่แอด พี่บุญยืนครับ คนดงเข่งครับ หรือพี่แอดบุญยืนอนุกูลนะครับ สุดใจครับ ฮิตแรกของพี่พุทธ Thanarat Penjan ครับทำเวลาอยู่ที่ รอบละ50 ลบครับประมาณนี้ครับ ทั้ง พี่น้องครับ สนาม อยู่ที่ถนนสายเอเชียกม30ถ้าท่านมาจากกรุงเทพนะครับ ถึงกมที่30ที่ซ้ายครับ ลอดใต้สะพานครับ ลอดใต้สะพานข้ามมาฝั่งนี้เลี้ยวซ้ายก่อนถึงปั๊มปตทครับ จะมีวงเวียนเล็กๆเข้ามา ที่เดียวก็ถึงแล้วครับ สนามใหม่ครับ บางท่านอาจจะไม่รู้จักอยู่ใกล้ๆกรุงเทพครับ แถวสุพรรณอ่างทองนครสวรรค์ สมุทรปราการปทุมธานีสระบุรี มาไม่ได้ยากนะ นี่ครับสนามจุดสตาร์ทเทคอนกรีตครับ ผู้ชมเห็นไหมครับ พี่โบ๊ท Thanarat Penjan แรก เดี๋ยวเราจะไปจับเวลาท่านผู้ชมได้ชมกันว่า รอบหนึ่งพี่โบ๊ทใช้เวลาประมาณ เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับอีกสักพัก เราจะไปเริ่มจับที่ รอบที่3 นาทีครับด้านหลังนี้ก็เป็นชินโจครับ ฝึกซ้อมครับ ครับโค้ชกอล์ฟครับขอบคุณโค้ชกอล์ฟครับสำหรับวันนี้ ลงเนินพอดี ลงเนินพอดีนะครับ ลงเนินไปนะครับตรงนี้เดี๋ยวลองดูว่า พี่โบ๊ทจะใช้เวลา ประมาณเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวครับ มีบ้าน รักษาสกุลนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ ล้านต้นๆนะครับท่านใดสนใจครับติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวอีกสักพักท่านจะได้ชมกับ เบนทินครับ จากจุดศรีไพศาลครับ ใช้คาวาซากิ 9ปึ๊บ ประมาณ50พอดีครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ รอบหนึ่ง นักขับเกรดเออยู่ที่ประมาณ50ครับ ตอนนี้เบนเทนกำลัง ลงสนามแล้วครับ ผู้ชม เบนเทนลงสนามแล้วครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ทำการฝึกซ้อมเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาถึงตอน 4 โมงนะครับ ก็ค่อนข้างจะเย็นนิดนึงแล้ว ก็ซ้อมไป 2 heat แล้วก็ยางแบนนะครับ เพราะว่าสนามเนี่ยเป็นดินแข็ง แล้วก็เป็นสนามซุปเปอร์ครอสด้วย พอจังหวะแบบนั่งโดดหยุดรถนะครับ ก็จะมีการกระแทกค่อนข้างเยอะ แล้วก็โช้คเนี่ยปรับมาแบบค่อนข้างจะนุ่มนะครับ เน้นขี่ภาคพื้นดิน วันนี้ก็มีเบนเทนมาซ้อมนะครับ มีท็อปพุทธินัทแล้วก็มีน้องชินโจมาซ้อมนะครับ พร้อมกับ มี ประกาศสิทธิ์สุขธิไพศาลพี่ของเบนเทนนะครับ แล้วก็มีผมอีกคนหนึ่งแล้วก็มีน้องๆมาฝึกซ้อมอีกนะครับ สนามนี้จะเปิดนะครับให้ใช้บริการก็ ผมอ่านดูนะครับ ค่าบริการคันละ 200 บาทนะครับ ก็มา ฝึกซ้อมมาขี่กันได้ครับ อยู่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยา ผมเดินทางมาก็ประมาณ 90 โลนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆนะครับ สนามสนุกมากวันนี้ก็ได้ขี่ได้เปลี่ยนรูปแบบนะครับ แล้วก็เป็นการฝึกซ้อมอีกหนึ่งวันครับ คลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง SEVENONE ONLINE ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สนามรักษาสกุลซุปเปอร์ครอสนะครับ เป็นสนามใหม่ล่าสุดในจังหวัดอยุธยานะครับ สวยงามมาก ๆ เลย คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีครับ